กลับมาช่วงนี้ร่วมพูดคุยกับผู้บริหารบริษัท อินเตอร์ลิ้งค์ เทเลคอม จำกัดมหาชนหรือว่า ไอ ที อี แอล ไอ Tel เนี่ยนะคะ ตัวย่อในการจำหน่ายในตลาดหลักทรัพย์นะคะ
ครับ
ซึ่งในการประกาศรางวัล Set Award ครั้งนี้ค่ะ ทางบริษัทได้รับรางวัล Rising Star Sustainability Award นะคะสำหรับบริษัทเนี่ยเล่าให้คุณเล่าให้คุณผู้ชมฟังย่อๆก่อนว่าทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วก็การสื่อสารหรือ ไอ ซี ที นะคะ แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ผลิตสายสัญญาณและอุปกรณ์เครือข่าย สายสัญญาณจากต่างประเทศให้เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณณัฐนัย อนันตรัมพรค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.อินเตอร์ลิ้งค์ เทเลคอมนะคะร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณณัฐนัยครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุทธิวัฒน์คุณสิตาครับ
ครับก่อนอื่นถามผลการงานปีที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จถึงขั้นได้รับรางวัล Set Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ไปครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เราเข้าตลาดเนี่ยเราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ซึ่งอันนี้คือเป้าหมายหลักของเรานะครับในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราปิดยอดรายได้อยู่ที่ประมาณ สองพัน ล้าน แล้วก็ตัวกำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าตั้งแต่เราเริ่มต้นตั้งบริษัทมาเนี่ยเรามีการเติบโตตลอด ก็คงทำให้ตลาดเขามองเห็นถึงแผนการดำเนินธุรกิจที่ค่อนข้างชัดเจน ทำให้เรามีรายได้ที่เติบโตต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับ ปีนี้ เก้า เดือนจริงๆเราก็ปิดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน กำไรประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้าน ซึ่งก็เชื่อได้ว่าปีนี้ก็คงเป็นปีที่เราเติบโตต่อต่อเนื่องและยั่งยืนตามเป้าที่เราวางไว้เช่นกันครับ
ค่ะ ด้วยรางวัลที่เราได้รับในครั้งนี้เนี่ยคือ Rising Star Sustainability แน่นอนว่านอกจากเรื่องของกำไรที่เราทำได้ดีโดดเด่นแล้ว เรื่องของความยั่งยืนหรือว่าการที่เราให้ความสำคัญกับในมุมต่างๆนะคะ สิ่งแวดล้อมด้วยสังคมด้วยเนี่ยตรงนี้สะท้อนออกมาผ่านการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของเรา เพราะว่ากลยุทธ์ของเราก็คือเติบโตต่อเนื่องและยั่งยืน เพราะฉะนั้นตั้งแต่ business model ที่เราวางไว้เนี่ยจะเป็น business model ที่เน้นในเรื่องของการมีรายได้ต่อเนื่องนะครับ เราทำสัญญากับลูกค้าเป็นสัญญาระยะยาว ซึ่งอันนี้มันก็จะสอดรับในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ ในเรื่องของเอ่อการวาง business model ให้เอ่อเน้นความสำคัญไปเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในด้าน ไอ ที ของประเทศนี่ก็จะเป็นการวางเป้าหมายที่ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถดำเนินไปได้ในทุกช่วง ภาวะของเศรษฐกิจนะครับ มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญนโยบายอีกอันหนึ่งที่เราที่เราเน้นในบริษัทเราก็คือ give before take นะครับ ก็คือการให้ก่อนอย่างภาวะโควิดที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเราทั้งหมดเนี่ยเราให้ความช่วยเหลือเข้าไปในเรื่องของการเอ่อเวฟค่าบริการนะครับ เพราะเรามุ่งหวังว่าถ้าลูกค้าเนี่ยผ่านโควิดไปได้ สุดท้ายเขาก็กลับมาใช้บริการเราต่อทำให้เราสามารถที่จะเติบโตในระยะระยะยาวได้นะครับ แล้วก็การดำเนินงานของเราเนี่ยเราก็จะมองสังคมเป็นเป็นที่ตั้งด้วยเช่นกันนะครับ มีโครงการขนาดใหญ่สองโครงการที่เราเข้าไปทำเราเรียกว่าเน็ตชายขอบ แล้วก็เน็ตห่างไกล เรามองถึงพื้นที่ที่ห่างไกลเนี่ยประชาชนควรจะมีอินเทอร์เน็ตหรือมีการใช้โครงสร้างพื้นฐานพวกนี้เราก็เลยไปดำเนินโครงการร่วมกันกับกสทช.มูลค่ามากกว่า สองพัน ล้านนะครับในการที่จะทำให้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตก็เป็นการยกระดับแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งของพื้นที่ในในพื้นที่ที่ห่างไกลทำให้ประชาชนเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้นอันนี้
อืม
มันก็จะเป็นตัวที่เสริมแล้วก็ช่วยทำให้เราสามารถที่จะทำให้สังคมยั่งยืนแล้วก็ส่งผลดีกลับมาที่ธุรกิจของเราครับ
ครับอ่ะอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานด้าน โทรคมนาคมเนี่ยโอ้โหสร้างความเจริญให้กับคนในพื้นที่ห่างไกลเยอะแล้วมันก็สร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นด้วยนะฮะทีนี้ถามถึงแผนโดยเฉพาะในปีหน้ากันบ้างนะครับทาง อินเตอร์ลิ้งค์ เทเลคอม จำกัดมหาชนเราจะเดินหน้านโยบายต่างๆยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆต้องต้องเรียนว่าความยั่งยืนเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากนะครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เราต่อยอดไปในพื้นที่ห่างไกลแล้วเนี่ยนอกจากเราเอาอินเทอร์เน็ตไปให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่อินเทอร์เน็ตไปถึงเนี่ยมันจะมีความเจริญต่างๆเพิ่มสูงขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นประชาชนในพื้นที่แทนที่จะเดินทางมาหาคุณหมอในเมืองเดินทางก็ยากลำบากเสียเวลาเราก็จะเปลี่ยนเป็นการคุยกับคุณหมอผ่านทาง
ครับ ครับ
telemedicine ซึ่งก็เริ่มมีเทรนด์หรือเริ่มมีความคนพูดถึงเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งเด็กๆในพื้นที่ห่างไกลนะครับอยากจะเรียนหนังสืออยากจะเรียนคอนเทนต์ของจุฬาธรรมศาสตร์หรือมหาลัยชั้นนำต่างๆยกตัวอย่างนะครับเขาก็สามารถที่จะเอาคอนเทนต์เนี้ยขึ้นมาดูได้เหมือนเราดูใน YouTube เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการต่อยอดในเรื่องพวกนี้ขึ้นมามากขึ้นอันนี้อยากให้จับตาดูว่าจะมีโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับความยั่งยืนแล้วก็ทำส่งผลดีต่อผลประกอบการของบริษัทเช่นกันอันนี้ก็จะมาในในช่วงระยะสั้นนะครับอีกอันหนึ่งที่เราวางเป้าหมายของปีหน้าเนี่ยก็คือผมผมมีความเชื่อว่าองค์กรมันจะยั่งยืนได้มันก็ต้องเริ่มจาก inside out นะครับพนักงานของเราทุกคนเนี่ยจะต้องมีความเอ่อต้องมี buy in ก็คือต้องเชื่อว่าการที่เราทำให้สังคมยั่งยืนเนี่ยจะดีกับธุรกิจเมื่อธุรกิจดีก็จะดีกับพนักงานแล้วก็ดีกับครอบครัวพนักงานซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแผนในระยะยาวที่เราพยายามจะปรับความคิดหรือ mindset ของคนในองค์กรเราเพื่อที่จะทำให้ inside out เนี่ยออกไปแล้วก็ไปดูแลสังคมในในภาพใหญ่นะครับอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่ที่เราพยายามจะเน้นจะทำในปีหกห้าเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะเอาละค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันสำหรับการปรับตัวหรือว่าแผนการในอนาคตนะคะของทางบริษัทกันด้วยวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณณัฐนัยอนันตรัมพรนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.อินเตอร์ลิ้งค์เทเลคอมที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับและแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ